สวัสดีครับก็ผมก๊อฟนะครับก็พบกันอีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะบอกเลยว่าใครนะฮะที่ชอบในการตกแต่งบ้านนะฮะด้วยไฟ LED ห้ามพลาดเลยนะฮะวันนี้นะฮะผมก็มีตัว SPECTRUM LED Corner Light นะครับ by Lumencraft มารีวิวให้ได้ชมกันนะฮะก็ตัวที่อยู่ข้างหลังผมเลยนี่กำลังส่องแสงสีสดใสอยู่นี่นะฮะรายละเอียดต่างๆเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ และอุปกรณ์ที่ให้มานะครับก็จะเป็นตัวเสา LED นะฮะแล้วก็จะมีตัวขาตั้งนะฮะ2อันนะครับที่เอาไว้ต่อนะฮะก็ด้านหนึ่งจะเป็นโครงธรรมดานะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งจะมีสายไฟที่อยู่ข้างในเอาไว้ต่อตัว LED กับตัวอะแดปเตอร์นะฮะและอันต่อไปก็เป็นอะแดปเตอร์จะมีตัวรีโมทนะฮะที่เอาไว้ใช้สั่งงานนะฮะก็สามารถควบคุมผ่านเจ้าตัวรีโมทนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับก็สำหรับการดีไซน์นะครับบอกเลยว่าการดีไซน์ตัวนี้ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับแล้วก็วัสดุมีความแข็งแรงนะจากที่ได้สัมผัสดูนะครับและการดีไซน์นะมีความทันสมัยนะครับแล้วก็มีเรียกว่าโมเดิร์นมากๆเลยนะครับตัวนี้นะสามารถติดตั้งได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับไม่มีความยุ่งยากเท่าไหร่เลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะฮะในการใช้งานนะจะเอาไปตั้งในมุมต่างๆนะครับก็ไม่เปลืองเนื้อที่ด้วยนะครับเรามาดูการติดตั้งดีกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเสา LED นะฮะนี่แล้วก็ทางด้านล่างนะครับก็จะมีตัวนี้นะครับตัวสายไฟนะครับแล้วก็จะมี2ทางตัวนี้เอาไว้เสียบตัวขาตั้งนะครับขาตั้ง2ตัวนะครับจะเห็นว่าตัวนี้จะมีสายไฟด้วยและอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นหัวสำหรับต่อตัวอะแดปเตอร์นะฮะเรามาต่อตัวไฟกันนะครับก็เราจะเอาสีขาวตัวนี้ครับต่อเข้าไปเลย เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็จะต่อตัวเหล็กเข้าไปเลยนี่นะครับส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะใช้ตัวนี้ต่อเข้าไปเหมือนกันนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะเป็นขาตั้งแล้ว นี่เสร็จแล้วนะฮะการประกอบง่ายมากๆเลยสุดท้ายนะเราก็เอาเจ้าตัวสายตัวนี้ต่อเข้ากับอะแดปเตอร์นะครับนี่นะฮะก็ต่อเข้าไปเลยปุ๊บ เรียบร้อยครับการติดตั้งก็มีแค่ประมาณนี้เท่านั้นเองนะฮะเรามาดูสเปคของตัว SPECTRUM LED Corner Light by Lumencraft ตัวนี้กันดีกว่านะฮะตัวนี้นะฮะก็สามารถเล่นเฉดสีได้ทั้งหมด 16 ล้านเฉดสีเลยนะฮะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับและนอกจากนั้นนะฮะก็ยังสามารถเปลี่ยนซีนเอฟเฟกต์ต่างๆได้ถึง 358 รูปแบบเลย เยอะมากๆนะครับก็สามารถเลือกได้เลยนะฮะว่าเราชอบซีนเอฟเฟกต์แบบไหนนะครับแล้วก็ทั้งหมดนะครับควบคุมผ่านตัวรีโมทตัวนี้ตัวเดียวนะครับก็ควบคุมผ่านได้ทั้งหมดเลยนะฮะและที่สำคัญนะครับตัวไฟ LED ตัวนี้นะฮะรับประกันถึง 1 ปีเลยนะถือว่าคุ้มค่ามากๆนะเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานรีโมทกันบ้างดีกว่านะครับก็รีโมทตัวนี้นะฮะก็จะมีปุ่ม power เปิดปิดนะครับแล้วก็ข้างๆก็จะเป็นตัวแสดงผลอัตโนมัตินะครับก็แล้วถ้าเรากดทีนึงมันก็จะหยุดนะครับแล้วก็ถ้ากดอีกทีนึงมันก็จะเป็นการเล่นต่อนะครับแล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นตัว B ที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็น การเพิ่มแสงลดแสงนะครับอยากให้มันอ่อนลงก็กดลดลดลดได้นะครับนี่จะเห็นว่าแสงที่ได้มันจะค่อนข้างลดลงนะครับหรือใครอยากได้แสงที่แบบสว่างหน่อยก็กดเพิ่มได้นะครับ แล้วต่อไปตัว S ตัวนี้นะครับก็เป็น speed นะครับของการเล่นเอฟเฟกต์นะครับอันนี้เราจะลองกดลบดูนะครับเพื่อให้มันช้าลง อาจจะเห็นได้ว่ามันเลื่อนช้าๆนะครับถ้าเรากดบวกเพิ่มไปเรื่อยๆ speed ของมันก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น เป็นไงฮะและอันสุดท้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของโหมดนะครับเราจะเลือกโหมดเอฟเฟกต์ต่างๆได้นี่เราสามารถเลือกได้เลยอยากได้โหมดแบบไหนแล้วก็ลูกเล่นแบบไหนนะครับ เรามาดูในส่วนของ Color Ring กันบ้างดีกว่านะครับวันนี้ก็มีสีต่างๆนะรอบวงล้อตัวนี้นะครับเราก็สามารถเลือกได้เลยกดสีเขียวมันก็ไปสีเขียวให้นะครับ นี่นะฮะเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะได้สีไหนนะรอบๆนี้นะฮะการใช้งานก็ค่อนข้างง่ายนะครับมีประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็จะมาดูในส่วนของด้านหลังนะฮะตัวนี้ใช้ถ่าน AAA นะครับจำนวน2ก้อนเท่านั้นนะฮะเรียบร้อยนะใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับตัวเจ้ารีโมทตัวนี้นะครับโอเคก็สุดท้ายนะฮะผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างเหมาะกับคนที่ชอบตกแต่งบ้านด้วยไฟ LED RGB พวกนี้นะครับหรือว่าเราเกมเมอร์ต่างๆนะฮะก็ตัวนี้ค่อนข้างเหมาะเลยทีเดียวเอาไปตกแต่งห้องนะครับตัวนี้ผมค่อนข้างชอบนะฮะเพราะว่าฟังก์ชันต่างๆนะมันค่อนข้างครบนะครับไม่ว่าการดีไซน์นะที่ค่อนข้างเก๋นะครับแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับแล้วก็มีความสะดวกสบายนะเวลาการเคลื่อนย้ายต่างๆนะฮะที่สำคัญคือเอาไปวางแล้วมันไม่เปลืองเนื้อที่ด้วยนะครับเรามาดูราคากันบ้างดีกว่านะครับราคาของตัว Spectrum LED Corner Light นะครับ by Lumencraft ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 1,990 บาทอันนี้คือราคาโปรโมชั่นนะแต่ราคาเต็มอยู่ที่ 3,990 บาทนะครับก็ราคาคุ้มค่ามากๆเลยนะครับเอาเป็นว่านะคะใครที่สนใจนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปให้นะคะก็เข้าไปดูเข้าไปชมกันได้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมเข้ามาดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก๊อฟก็ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
When I'm with you, I am able to keep pushing my limits and all the drive that I have. Well, I'm going the distance.